สวัสดีค่ะคนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มา ดูไพ่พลังงานของคุณค่ะคนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ย คุณ มุมมองหัวใจของคุณต้องใช้คำนี้เลยมุมมองหัวใจของคุณคือ การมองความรักด้วยความสุข การมองความรักด้วยการใช้เซนส์ ใช้ความรู้สึกเนาะใช้ emotional นะคะ สถานการณ์ความรักปัจจุบันของคุณคืออย่างไรคะคุณโสด บางท่านอ่านนี้ก่อน6ดาบ4ดาบ The Moon บางท่านโอเคเอางี้ก่อน อาจจะได้เจอได้คุยกับชาวราศีมีนกับชาวราศีกุมแต่เอางี้ เอาเป็นว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการพักใจมากกว่า มันเป็นช่วงเวลาของ เรียกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่ อยู่กับตัวเอง move on จากเรื่องเก่าๆ move on จากอดีตความรู้สึกเก่าๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีใครคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณรู้สึก เอ้ยคนนี้น่าสนใจอยากคุยด้วย แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสานต่อ คุณเองใช้สัญชาตญาณในการ ดูหรือใช้เซนส์ในการดูคนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณหรือใครหลายๆคนที่เข้ามาหาคุณหรือใครหลายๆคนที่เหมือนพยายามจะเข้ามาคุยกับคุณ คุณใช้สัญชาตญาณในการนำทางมันด้วยแต่ในขณะเดียวกันสัญชาตญาณนั้นของคุณก็มีเหตุและผลรักตัวเองเหมือนกันไพ่สี่เหรียญ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคุณเคยเจ็บช้ำเรื่องความรักมามาก มามากเหลือเกิน เศร้ามากเหลือเกินบางคนดาวดิ่งจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าด้วยอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านแต่ก็เอาเป็นว่า คุณเอง ใช้ใจแหละในการนำทางความรักแต่ว่า ใช้ใจที่อยู่ในรูปแบบของการตีกรอบของมันที่มันอยู่ใน safe zone และอยู่ในสถานะที่ปลอดภัย คือคุณยืดหยุ่นต้องใช้คำนี้คุณไม่แข็งกระด้างเกินไปในเรื่องของการจะเปิดรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์คุณไม่คิดลบเกินไปคุณไม่คิดบวก เกินไปคุณมีทั้ง negative และ positive อยู่ในตัวของคุณ ฉะนั้นการตัดสินใจในเรื่องความรักของคุณมันเลยจะไม่ผิดทางนะถ้าคุณรู้จักหาสมดุลให้กับหัวใจของคุณ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น นอกจาก ใครคนหนึ่งที่คุณรู้สึกสนใจในตัวเขาแล้ว ก็จะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่อายุทั้งอายุเท่ากับคุณและอายุน้อยกว่า วนเวียนในชีวิตของคุณ และหลังจากนั้นไม่นานก็จะมีคนรักเก่ากลับมาหาคุณใน week ที่3 week ที่4อีก นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็เลยยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment กับใครกลายเป็น Hangman เลย นะคะ ไม่มีเกณฑ์ได้ commitment กับใคร และความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาของคนรักเก่าของคุณเนี่ย มีแนวโน้มที่ว่าเขากลับมาแต่เขาอะไปมีคนอื่นไปแล้วไปมีแฟนใหม่ไปแล้ว หรือมีคนคุยใหม่ไปแล้ว แต่เขาก็ยังกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณทำทีท่าเหมือนเปิดเปิดปิดปิดเหมือนจะแบบอยากกลับมาแต่ก็ไม่อยากกลับมา เลยทำให้คุณเวียนหัวมึนหัว ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่ๆ ก็ไม่ได้ถูกพัฒนาตามไปด้วยเลย นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ คนโสด ชาวราศีธนูและลัคนาธนู ขอดูไพ่ Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณ มันถึงเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ จงสนุกกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้น ดีกว่าไปโฟกัสกับเรื่องเก่าๆ อย่าให้อดีตหรือรอยร้าวมาทำให้คุณไปต่อไม่ได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ นะคะ โอเค นี่คือการพยากรณ์ทั่วไปดวง general นะจ๊ะ กับสถานะ คนโสด ชาวราศีธนู ลัคนาธนูค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ไพ่พลังงานของสถานะไม่ชัดเจนคืออะไรคะ Death <laughs> โอ้ my god บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะสามารถจบกันได้ในทุกๆเวลาเลยอะ หรือตัวคุณเองรู้สึกอยากจะจบมัน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไร คุณรู้สึกว่ายิ่งคุยกับเขา คุณยิ่งเกิดความคาดหวัง คุณยิ่งมี passion ให้กับเขา บางท่านคุยกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกร คุณรู้สึกว่ามัน happy มัน happy แบบมันมี passion มากมากจริงๆนะคะ ยิ่งคุยกันยิ่งรู้สึกมันมี passion จนเกิดความคาดหวังจนทำให้คุณลืมตัวไปนะคะ ทั้งๆที่คุณทั้งสองคนคุยกันเอาไว้แล้วเนี่ยในเรื่องในอนาคตว่าถ้าใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ และในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องใครคนนึงเข้ามา วนเวียนในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเองเป็น choice ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ แต่ยิ่งคุยกับเขายิ่งชอบเขายิ่งคุยกับเขายิ่งมี passion ต่อกัน กลัวตัวเองจะถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งที่รู้อยู่ว่าเราเองก็เป็น choice เขาคนนี้คิดยังไงกับคุณคะ เขาชอบคุณค่ะ แต่ชอบคุณแค่ภายนอกก่อนนะ ยังไม่ได้ชอบลึกถึงภายในจิตใจ คนคนนี้เป็นคนที่เลือกเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เลือกเยอะ เลือกเยอะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัว บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่าง หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจเขาที่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยกับคุณสักเท่าไหร่ เหมือนเขาเป็นคนมี 2-3 บุคลิกในตัว เนี่ย 4 บุคลิกในตัวด้วย โอ้โห มีความเป็นธาตุลม มีความเป็นธาตุน้ำ มีความเป็นธาตุดินอยู่ในตัว คือครบทั้ง4ต้องใช้คำนี้เลย มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถดูเขาได้ในความรู้สึกว่าเขาคิดอะไรกันแน่ เขารู้สึกยังไงกันแน่ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ชาวราศีธนูลัคนาธนู มีหลายบุคคลเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้ จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากคาดหวังกับคนคนนี้ อยากไปเริ่มต้นใหม่มากกว่า อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะ ทีนี้ขอดูแมสเสจ เขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีธนูลัคนาธนู The High Priestess เขาก็เข้าใจคุณน่ะ เขาเองก็คงอยากจะบอกคุณว่า เขาใช้สัญชาตญาณในการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิต เขาก็คงอยากให้คุณคิดแบบนั้นเหมือนกัน คือเขาเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่า จริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในรูปแบบไหน เขาเองก็ชัดเจน ฉะนั้นคุณจงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ และฟังสัญชาตญาณของเขาด้วย เขาเองก็จะให้ชีวิตใช้ เขาก็จะใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของเขาเช่นเดียวกัน กับการที่จะเลือกความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะ ไปถึงสุดทางไหม จะคอมมิตเมนต์ไหม หรืออย่างไร ดูแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายใครหลายๆคนเข้ามาวนเวียนเยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นทั้งทางคุณและทางเขา มาเลยทำให้ ความรู้สึกหรือ energy คือพร้อมที่จะจบกันได้ตลอดเวลา เพราะว่าตัวเลือกมันเยอะเหลือเกิน ขอดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหน่อยค่ะ Temperance นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูด้วยกัน Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน ความสัมพันธ์ของพวกคุณ Emperor บางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนจะอยู่ในโหมดที่ยังคุยกันต่อไป นะคะ แล้วก็จริงใจต่อกันแบบจริงใจแบบพูดหมดเปลือกเลยว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ฉันจะเอายังไง ตอนนี้ ชีวิตของฉันมีทิศทางหรือมีแนวโน้มไปในทิศทางไหน ในวีคที่3พวกในวีคที่1ที่2คุณจะคุยกันจนแบบ คุยกันทุกอย่างทุกสิ่ง คุยแบบเปิดใจแบบเป็นตัวของตัวเองออกมาเลย แต่การเปิดใจครั้งนั้นมันกลับทำให้ ต่างคนต่างไปคิด และวีคที่3อาจจะเงียบใส่กัน แต่หลังจากนั้นวีคที่ 4 นะคะ ตัวเขาเองจะลุกขึ้นมา พูดคุยกับคุณแล้วทำเหมือนกับทุกอย่างมันมีความสุขเหมือนเดิม นะคะ แต่ จากสถานการณ์ที่พวกคุณได้พูดคุยและเปิดอกคุยกันแบบตรงไปตรงมาอย่างชัดเจน อย่างตรงไปตรงมา6เหรียญเนี่ย6เหรียญหมายถึงการแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะ คุยกันไปตรงมาอย่างชัดเจนแล้วพวกคุณไปคิดว่าจะเอายังไงต่อ แต่สุดท้ายพวกคุณก็ยังหนีกันไม่พ้น นะคะ จากเหตุการณ์ของการไปคิดเนี่ยทำให้คุณไปกันต่อได้ โดยการที่พวกคุณตกลงว่าไปกันต่อแต่อยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งสี่เหรียญ และแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะกลับมาดี ดีอีกครั้งหนึ่ง จากการที่ได้เปิดอกเปิดใจคุยกันนี่แหละ ว่าจะเอาอยัางไงต่อ แล้วมันจะทำให้สานสัมพันธ์แล้วคบกันไปต่อได้เรื่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ดูไพ่ Oracle Card ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สถานะไม่ชัดเจน Message เห็นไหม การ Message หมายถึงการพูดคุยนะ การพูดคุย แล้วก็ joyfulness อย่าเพิ่งไปมองในเรื่องของอนาคต สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา happy กับมัน joyfulness กับมัน มีความสุขกับมัน แล้วสุดท้ายนี้ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ สถานการณ์นี้ future ค่ะ มันจะมีอนาคตให้คุณเห็น โอ้ว้าว อ่ะ จบสวยนะ <laughs> โอเคค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจนในเดือนนี้จ้ะ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณค่ะ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนู คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนู The Tower พลังงานของคุณสั่นคลอนได้ตลอดเวลาเลย หมายถึงว่าปัญหาเกิดได้ตลอด 24 ทะเลาะกันได้ตลอด 24 หรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร Strength บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ต่างคนต่างอยากจะลุกขึ้นมามีอำนาจในความสัมพันธ์นี้เนาะ เหมือนข่มกัน แล้วก็มันมีเรื่องราวของคนรักเก่าของอาจจะเป็นทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาก็ได้ กลับมาวนเวียนและทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะ รวมถึงกระทั่งแม้มีปัญหาเรื่องลูก มีปัญหาเรื่องลูก ลูกคุณอาจจะมีโรคประจำตัวแล้วมีโรคกำเริบโรคเก่าๆกำเริบขึ้นมาอันนี้ได้บางคนบางท่านก่อนนะ ก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น อ่ะแต่เอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีปัญหาเรื่องคนเก่าๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตและทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ และต่างคนต่างอยากมีอำนาจในความสัมพันธ์นี้ ก็เลยทำให้เกิดการข่มกันแล้วก็ทะเลาะกัน นะคะ มีปากมีเสียงกันเกิดขึ้น คนรักคุณคิดยังไงกับคุณคะ สามดาบ เขารู้สึกว่าคุณพูดตรงและพูดแรง มันเจ็บช้ำน้ำใจ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดภายในจิตใจ เขาอยากจบกับคุณเลยบางที การที่คุณพูดจาอะไรที่มันรุนแรงกับเขา บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก นะคะ ถึงขั้นอยากจะหย่าร้างเลยด้วยซ้ำ นะคะ แล้วก็อยากจะกลับมารักตัวเองอ่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ Justice อ่ะ ขอดู message หนึ่งข้อที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ Knight of Swords King of Cups หนึ่งเหรียญ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ลึกๆแล้วภายในจิตใจอะ แต่ขอแค่ให้คุณขจัด ปัญหาหรือคนที่เข้ามาวุ่นวาย หรือมาพูดยุแยงตะแคงรั่วอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันต้องจบลงอะออกไป อย่าไปเชื่อใคร ให้ฟังเขา เขามีอะไรอยากจะบอกคุณและเคลียร์กับคุณค่ะ ถึงแม้ว่าอารมณ์ของเขาบางทีเขาอยากจะจบกับคุณอยากจะหย่าอยากจะเลิกเบื่ออยากจะกลับมารักตัวเองก็ตามที แต่ในจิตใต้สำนึกของเขาเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ด้วยเหตุและผลด้วยไพ่หนึ่งเหรียญ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ สี่ไม้ The Sun สี่ถ้วย วีคแรกได้คุยกันลงตัว คุยกัน clear cut ทุกอย่างเลย ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรของกันและกันเกิดขึ้นมา จะได้เคลียร์กันอย่างลงตัว อันนี้ขออีกกรณีหนึ่งเข้ามา ถ้าคุณมีปัญหากันเกิดปัญหากัน คือคงหมดบุญวาสนากันแล้ว อันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะ อย่าไปตกใจนะ ก็จะมีการเคลียร์กันเรื่องการหย่าร้าง หรือว่าการเลิกลากันโดยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เคลียร์ทรัพย์สินอะไรกันอย่าง เรียบร้อย อันนี้เนี่ยบางท่านบางคนนะ ประมาณนี้ทีนี้สถานการณ์ทั่วไปก่อน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ 2เหรียญ โอเค สำหรับคู่ที่ดวงยังไม่ขาดกัน ใช้คำนี้นะ หมอใช้คำนี้นะ อย่าสับสนนะ อย่าไปคิดมากนะ คู่สำหรับ เพราะมันคือดวงทั่วไป คู่ที่ยังดวงไม่ขาดกัน พวกคุณจะได้เคลียร์กันตั้งแต่วีคแรกเข้าใจกัน แต่ความสัมพันธ์จะเริ่ม drop ลงในช่วง week ที่2 week ที่3นะคะ ส่วน week ที่4อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันเกิดขึ้นบ้างนะคะ จากเรื่องบุคคล จากเรื่องคนนู้นคนนี้เข้ามาพูดจาทำให้เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายก็ เคลียร์กันได้ แล้วก็กลับมาเข้าใจกันได้ในท้ายที่สุดอยู่ดี นะคะ ปัญหามันจะมาจากเพื่อนฝูงที่คอยยุแยงก็ต้องระวัง มันจะมีเรื่องของมือที่3ที่จะเข้ามาวนเวียนก่อนหน้านี้ แต่อย่างที่บอกคนรักของคุณกำลังจะไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบ นะคะ โอเค ประมาณนี้คือเขาจะไปเคลียร์ไม่ให้คนนั้นมาละลานมาวุ่นวายอะไรกับคุณนะคะ โอเคแต่ก็เอาอย่างที่บอกว่าบางคนถึงขั้นที่ดวงขาดกันแล้วก็คือเขาก็จะไปเคลียร์ไม่ให้ฝั่งนั้นมายุ่งกับคุณแต่ก็จะมีการหย่าร้างพูดคุยอะไรกัน อย่างเรียบร้อยและจบกันด้วยดีมีการแบ่งทรัพย์สินกันนะคะอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านบางคนบางท่านนะจ๊ะที่รัก นะคะไม่ได้เหมาหมดนะอันนี้แป้งแจ้งก่อนเลยนะเพราะเรื่องชีวิตคู่มันเซนซิทีฟมากๆฉะนั้น ฟังไปเก็บ ไปอย่าไปคิดทั้งหมดนะคะมันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวแต่เอาเป็นว่า ฟ้าหลังฝน ของคนมีคู่ชาวราศีธนู มีจริงๆคือจะเกิดสิ่งดีขึ้นไม่ว่าพื้นดวงชะตาของคุณ จะเป็นในรูปแบบไหน จะดีหรือร้าย สรุปจบสวยทุกกรณี นะคะ เคลียร์กันได้ลงตัวทุกกรณี โอเคนะ ดูไพ่ Oracle Card กันดีกว่าค่ะ ไพ่ Oracle Card ชาวราศีธนูลัคนาธนูคนมีคู่ ทั้ง Joyfulness ทั้ง Message ทั้ง Wedding เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วว่า คู่รักก็ยังเป็นคู่รัก ยังเป็นคู่รัก ทุกอย่างสวยงาม เหมือนเดิม ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ คนที่มาดูคลิปแป้งส่วนใหญ่อะคือยังไม่มีเกณฑ์เลิกกันหรอกแต่บางคนอะ ที่มาดูคลิปแป้งอะมีที่รู้สึกที่จะเข้ามาคือ ทำเรื่องไปแล้วเลิกลากันไปแล้วแต่สรุปก็คือจะจบสวยแน่นอนถ้าคุณเข้ามาดูว่าจบสวยไหมฉันก็ไม่มีคนใหม่เขาก็ไม่มีคนใหม่คือจบสวย สรุปคือจบสวย ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้คือ ดวงพวกคุณ ใครที่ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลากันหรือพื้นดวงยังไม่แยกกันจริงๆยังไงพวกคุณก็ยังเป็นคู่รักคู่ครองกันอยู่ยังไงก็ไปต่อถึงจะมีทะเลาะปัญหาจุกจิกอะไรกันอยู่บ้างแต่ไพ่ก็แค่ขอให้ ระหว่างที่คุยกันอ่ะคุยกันด้วยอารมณ์ที่ดี นะคะอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความรุนแรงเหมือนพลังงานที่เป็น The Tower อย่างนี้ไม่ควร นะคะ โอเคก็ประมาณนี้เลยค่ะคนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ การงานของคุณชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอดูไพ่พลังงานการงานของคุณชาวราศีธนูลัคนาธนู Queen of Pentacles นะคะ6ถ้วย7เหรียญ การงานของคุณค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รีโนเวทงานเก่าๆกลับมา งานเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีงานเก่าๆหรือโปรเจกต์อะไรที่ค้างคา ยังทำไม่เสร็จมีการได้กลับมาทำใหม่แล้วทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจะมีมือดีหรือคนที่คนดีๆคนเก่งๆคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือให้งานของคุณนั้นเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แน่นอนอาจจะมี 1-2 คนหรือเข้ามาเป็นทีมมาช่วยเหลือให้งานของคุณเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี นะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีนะคะมันจะเข้ามาแบบอย่างรวดเร็วอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะมันเป็นเรื่องราวที่แบบ มาอย่างว่องไวอย่างรวดเร็วเลยนะคะแต่เอาเป็นว่ามีเกณฑ์เรื่องของการงานที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างฉับพลันและรวดเร็วแต่สุดท้ายก็จะตัดสินใจแบบประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ก็คือว่ามีมือดีมีเขาเรียกนะมีคนมีความสามารถเข้ามาช่วยงานคุณแต่อาจจะมาช่วยงานชั่วคราวแล้วก็ออกไป นะคะมันจะเป็นเหมือนเขามาช่วยจนสำเร็จแต่คุณอยากให้เขาทำงานต่อคุณแต่ไม่เขาอาจจะมีการเดินทางไกลหรือ ไปทำงานที่อื่นโดยฉับพลัน โดยที่คุณก็แบบโอเคอะเท่านี้ก็ได้เท่านี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ งานที่จะโดดเด่นใครหางานอยู่ ใครที่หางานอยู่ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ตำแหน่งในตำแหน่งที่คุณหวังไว้จะเป็นงานเป็นตำแหน่งที่ด้อยลงมากว่านั้น ที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่มากกว่านั้นอาจจะเป็นเช่นยกตัวอย่างเข้า สมัครไปเป็น manager แต่อาจจะเป็นแค่ผู้ช่วย manager โอเคนะ แต่ก็สามารถต่อยอดให้คุณได้แล้วกันมีอนาคตในงานที่คุณทำนะคะมันจะมีอนาคตในงานที่คุณทำเกิดขึ้นนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินชาวราศีธนูลัคนาธนู การเงินของคุณมีเหตุที่จะต้องเสียเงินก้อนนะต้องระวังด้วยความผิดพลาดด้วยความตัดสินใจ ผิดอ่ะ เพราะปัญหาเรื่องความรักด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องเลยทำให้เราตัดสินใจพลาดเรื่องเงินก้อนนี้แต่ว่าไพ่บอกว่าคุณจำใจที่จะเสียมันไปนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับเงินก้อนที่คุณประมาณว่าโอเค ฉันยินยอมที่จะจ่าย แต่หลังจากนั้นแล้วตัวคุณเองก็จะมีเงินอยู่เรื่อยๆแหละมันไม่เสียเงินหรอก มันเสียเงินไปเหมือนก้อนนึงอะแต่ว่าสุดท้ายหลังจากนั้นคุณจะได้เงิน กลับเข้ามา เท่านึงของที่เสียไปเลยนะคะ การเงินก็ยังมีกินมีใช้มีจ่ายอยู่นะคะ เงินที่จะเสียไปมันมีเกณฑ์เรื่องของความรักด้วยและเรื่องของการ ทำสัญญาที่ผิดพลาดแล้วก็เรื่องของการที่ไปพูดค้ำประกันอะไรให้ใครก็ต้องระวังนะ โดยที่เราแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ หรือเสียเงินเพราะคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ก็จะได้กลับคืนมาแหละนะโอเคอ่ะ ประมาณนี้เลยค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างสวัสดีค่ะ